สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี วัน Herb สำหรับท่านชาย โอ้ก็ได้การแล้ววะ ฮะเสียปุ้ย โอ้ ก็ได้ไม่คักนะวะ คนเอาเตาบักแง่นึง เผาเต็มนี่สิบดนั่นรวยปัญญาบ่ช่วงนี้เสียปุ้ยเนี่ย
โอ้ย บ่ถึงกับรวยดอกป๋า
เออ
พอได้ซื้อขนมกินแหล้ว จะ
นี่ไม่ยังแน่ล่ะนี่
กับมีไม่ดูไม่หยาง ไม่ยุค่าไปซะแหละ
โอ้ คักคักคัก
ต้องซาหาได้เอามาเผาเบิดนั่นแหละป๋า
เออเป็นท่านเบิ้ลล่ะน้ำมันนี่
ครับ เจ้าไปยังแหละ
โอ้ยว่าจะเอาน้ำสะดาแดงครับอันสบู่เยื่อไผ่เชียงเหลียงไปส่งไม่ไงเราอยู่อยู่บ่
โอ้ยบ่แม่นเราฮดผักอยู่หลังบ้านพุ่นบ่
โอ้บ่ได้ย่างไปซ้อมเบิ่งอยู่ <laughs> จะมามาแวะเบิ่งอันนี้ก่อน
อืม น้ำสาลายแดงกับสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงนี่ของบุญมาพันดวงนั่นบ่
เออนั่นละศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
โอ้นี่บ่อนเพิ่นว่าส่งฮอดบ้านน่ะ
แมนโอ้คักแต่ว่า เลยข้าว่าจะเอาเมียมาตีปุ้ย
ครับก็เบิ่งๆก็อยู่หั่นแหละ
<laughs> อีนี้เนี่ย
เจ้าก็ได้ยินข่าวไวแท้เดี๋ยวนี้
ไว้ อันข้าวสูนั่นบ่รอดดอกกูได้ยินเบิดล่ะกูฮู้จักเบิดล่ะตั้งใจแล้วบ่
คิดว่าซั่นแหละป๋า
เป็นจังได๋ผู้สาว
ก็ยังบ่ทันคุยกันคักปานใด
ก็เบิ่งๆกันอยู่ติ
ครับ
ว้าย เอาสิไปมึงขอโทษกูก่อน
เอา ขอโทษเรื่องอิหยัง
เออก็บ่เรื่องหยังล่ะขอโทษกู
ผมเฮ็ดหยังผิดบัดนี้เอาคือสิได้ขอโทษ
ก็บ่ผิดล่ะก็บ่มีแนวผิดล่ะแต่ว่ามึงขอโทษกูก่อน
เอาเอาเอาซั่นผมขอโทษก็ได้
เออ
ขอโทษครับป๋าขอโทษครับ
อีกอีก
เข้าใจแล้วบ่
เอาอีก
อีก
เออ
ขอโทษครับ
เออ มันต้องยังสี่แม่นี่แหละคำว่าลูกผู้ใส่ แสดงว่ามึงเอาเมียได้
เกี่ยวหยังกับเอาเมียบาดนี้
โอ้ยหนอบอกแต่คนบ่มีประสบการณ์เนาะอ่อนหลายอ่อนหลาย
อู้แต่อีหยังเลยบ่เข้าใจเลย
นี่ล่ะมึงต้องเรียนรู้ก่อนที่มึงจะเอาเมียเข้าใจบ่ มึงต้องหัดบอกคำว่าขอโทษครับขอโทษครับ ทั้งๆที่มึงเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเลย
โอ้ เว้ย ขอโทษ ทั้งที่บ่ได้เฮ็ดอีหยังผิด
เออ มึงถามกูนี่ ประสบการณ์จริงของของกูเนี่ย บ่มีสตันแมนบ่มีตัวแสดงแทน มึงต้องเรียนรู้เข้าใจบ่มีปัญหาหยังมาถามกู มึงเสี่ยวเมียมึงบ่มีโค้ชบ่ได้ไปบ่รอด มึงต้องถามกูเนี่ย
ว้า เจ้าคือสุดยอดแท้ป๋า
ว้ายลองมึงล่ะครับ กูจนขี้ข้านเมาแล้วขอโทษท่าน คือเป็นทางรอดของลูกผู้ชาย จำไว้เด้อ
โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
นั่นคันมึงคิดอยู่ผู้เดียวคันมึงแก้ปัญหาอยู่ผู้เดียวนั่น ประสาทมึงสิแตกธาตุไฟจะเข้าแทรกมึงการเอาเมียเนี่ย
ข้าน้อยขอคารวะ
เกรงใจท่านแล้ว
แสดงว่าผมต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างแม่นบ่นี่ก่อนผมสิเอาเมียนี่ป๋า
เออนี่แหละประสบการณ์ มั่นใจแล้วมั้ <laughs> เดี๋ยวกูจะไม่เป็นโค้ชให้ เข้าใจปะเดี๋ยวไปเบิ้งไม่ง่ายก่อนบ่าเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวเบิ้งไม่ง่ายก่อน
พูดแล้วเรา พักอยู่หลังบ้านพูดแล้ว
รถพักบ่
ครับ
โอ้ เฮ็ดไปซ่ามาวันเอาแม่ค้าไปส่งเรื่องกันเด้อ อ่ะจ้าจ้าเฝ้าเฮ็ด